สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผมมาก็อยู่กันในเกม pubg mobile ครับผม ใครที่รอดู พับจี นะครับ อย่าลืมลงไปกดไลค์ก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นมาดู <laughs> นะครับผมอ่าโอเคครับผม ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม pubg mobile เนาะครับ หลายคนเอ่ออยากดู พับจี นะครับ ก็คลิปนี้มาเล่นให้ดูครับ คือมันมีโหมดซอมบี้เมื่อไหร่ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันมีนานหรือยังครับผมก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าไม่เคยได้เข้ามาเล่นนี่ครับโอเคงั้นรอบนี้ครับผม เดี๋ยวจะมาเล่นโหมดซอมบี้แล้วกันเนาะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับผมคลิปนี้คลิปแรกคลิปเดียวที่เล่นแล้วก็เอามาลงเลยนะนะครับผมโอเคเฮ้ยมีลงตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งข้างหน้าเฮ้ยสวย <laughs> เพื่อนชกโดนหัวเลยโอเคหาปืนแป๊บนึงครับเฮ้ยเฮ้ยไม่มีปืนโอ้ไม่มีปืนเลยเฮ้ยไม่มีปืนเอ้าปืนหายไปไหนหมดฮัลโหล what โอ้ได้มีดแล้วครับผมโอ้ยิงกันแล้วยิงกันแล้วไหนอะซอมบี้ไม่เห็นมีซอมบี้เลยเฮ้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 ยไม่มีปืนเปิดประตูดิทำไมมันไม่เปิดให้แบบออโต้วะเฮ้ยเฮ้ยเจอปืนแล้วสวยโอ้สไนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนตึกนี้มีคนเฮ้ยผมเห็นซอมบี้เฮ้ยผมเห็นซอมบี้ตัวหนึ่งเฮ้ยทุกคนผมเห็นซอมบี้ตัวหนึ่งเออในตึกมีคนนะครับเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนเฮ้ยมันเดินอยู่มันเดินอยู่เฮ้ยเฮ้ยมันเดินอยู่เฮ้ยสวย <laughs> ผมยังเล็งไม่ดีเลยเพื่อนยิงตายแล้วโอเคครับผม
Oh my good.
เฮ้ยเฮ้ยเอ่อเมืองข้างหน้ามีว่ะยิงกันใหญ่เลยแล้วผมมีปืนมินิอะไรไม่รู้เหมือนกันแล้วก็มีสไน what เฮ้ยเอ้าเฮ้ยทุกคนเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเอ้าระเบิดมันเป็นตัวอะไรวะทำไมมันตัวใหญ่จัง
Oh my good.
เอ๊ะแล้วทำไมคนบนตึกมันไม่ตายวะครับเฮ้ยมีคนมีคนมีคนหนึ่ง มีคนนึงแล้วก็มีเสียงซอมบี้ด้วยว่ะ เฮ้ยนี่ไง สวย ขอโทษครับพี่ มันคิดว่าผมเป็นซอมบี้เลยเมื่อกี้
Yeah.
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใช้ลูกซองแล้วกันเนาะ นะครับ โอเคครับผม เหมือนจะเงียบๆไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวปั๊มเลือดแป๊บนึงนะ ชึบ โอเคครับ มา เฮ้ยเฮ้ย สวย <laughs> ซอมบี้หงายหลังเลยอ๋อสองคิวซอมบี้ เฮ้ย ข้างล่างมีซอมบี้ตัวหนึ่ง เฮ้ย ดูมันดืนดิ โหล้มยากมาก หลายนัดเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะล้ม
Oh my good.
โอเคครับผม มีกระสุนปืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หากระสุนก่อน ปึ๊บ โอเค เฮ้ยทำไมภาพมันมืดๆอ่ะ เอ้า เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลย เอาเพื่อนดาว เพื่อนดาว เอาเพื่อนตายเลย เฮ้ยทำไมมันมืดๆวะ โอ้ยิงซอมบี้แล้วกัน ล้มหนึ่ง เอ้าทำไมมันมัวมัววะ งงเลย
Oh my good.
ผมจะเดินไปที่เมืองนั้นดีปะ เห็นเขายิงกันอะ เห็นเขายิงกันเยอะจังเลย <laughs> ยังไม่หยุดยิงเลยตั้งแต่ต้นเกมอะ สวย โอ้ยิงหัว โอ้โห ยิงหัวแล้วก็ยังไม่ตายเว้ย โหด ดุเอ้ย แข็งแกร่งจังเลย <laughs> เขาใช้คำว่าอะไรวะ อึด อึดจังเลย เอ๊ะ ภาพมันมัวมัวว่ะ ไม่เหมือนตอนแรกเลย หรือว่ามันจะเป็น หมอกลง งงไปเลย โหยังไม่หยุดยิงกันเลยตรงนั้น โอเคครับผม เฮ้ยยิ่งมัวว่ะ อ๋อ อ๋อมันจะมืด ผมก็งงอยู่ตั้งนาน เฮ้ย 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 เฮ้ยคนดูดิ เฮ้ยมืด มืดแล้วมืดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนดูดิ อุ้ย โหมันขึ้นมาใหญ่เลยพอกลางคืน วัด เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ซอมบี้ตาแดงด้วยว่ะ เฮ้ยทุกคนดูดิทำไมมันตาแดงด้วยวะ อุ้ย อุ้ย สิบเจ็ดคิวแล้ว เฮ้ยสิบเอ็ดคิว สิบเอ็ดคิวยิงซอมบี้ โอ้โหโอ้โหทุกคนทุกคน นี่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  เคยมันล้มยากมาก สวย โหมันผุดมาจากนรกมันเยอะมากนะครับทุกคนดูดิ เฮ้ยเฮ้ยมันมันไม่มีวันหมดอายุเหรออืม เฮ้ยมีซอมบี้ยามด้วยวะ อุ้ยมันพุ่งอะไรมาวะ มันอ้วกใส่ผมว่ะเมื่อกี้เขียวๆ เฮ้ยมันพ่นพิษได้ด้วยวะครับทุกคน
Oh my
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยยี่สิบคิวแล้ว ยี่สิบเอ็ดคิว เฮ้ยยี่สิบสองคิวโหดโหด <laughs> เฮ้ยยี่สิบสามคิว เฮ้ยยี่สิบสี่คิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหซอมบี้ทำไมมันมาเยอะจังเลยวะโหเพื่อนดาวเพื่อนดาว เพื่อนดาวตรงไหนอะ มืดเดี๋ยวผมมองไม่เห็นอะ โหซอมบี้ สวยเฮ้ยมีมีตัวอ้วนด้วยอีกแล้ว มีตัวอ้วนอีกแล้วอะทุกคนดูดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนดาวอยู่ข้างในว่ะผมกระโดดข้ามเข้าไปช่วยไม่ได้หรอ ล้มหนึ่งสวยยิงหัวแม่งเลยอุ้ย โอ้ยูทีมได้ เด็ด เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย ดูศพเพื่อนก่อนแป๊บนึง โอเคครับ เฮ้ยโอ้ซอมบี้เยอะมาก เฮ้ยผมโดนลุม โอ้ยอ้วนไอ้อ้วนยิงไอ้อ้วน สวย ซอมบี้ ซอมบี้รปภ เอ้า เฮ้ยคนยิง เฮ้ยคนยิงมาจากไหนวะ เฮ้ย ตามหลังเฮ้ยทำไมพอเราดาวแล้วซอมบี้มันไม่มันมันมันไม่มากัดเราอะ เฮ้ยจะสว่างแล้วครับทุกคน เราปลอมตัวเป็นซอมบี้ปลอมตัวเป็นซอมบี้ <laughs> ปลอมตัวเป็นซอมบี้เดี๋ยวคนมาตึกกันยิง ดูดิซอมบี้มันไม่กัดเราเลย เพื่อนช่วยด้วย เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย สวย ชุบชุบชุบ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยซอมบี้ดูมันตกของมาเยอะมากเลย ของร่วงของร่วงเฮ้ยเช้าแล้วครับทุกคนดูดิ เฮ้ยเช้าแล้วโหยซอมบี้ยังไม่หมดว่ะดูดิทุกคน ทำไมเยอะจังเลย เพิ่มยาแป๊บนึง ใครเมื่อกี้ใครยิง เมื่อกี้ใครยิง เห็นแล้ว ดูดิมันมันมันสู้กันอยู่กับซอมบี้ มา แก้แค้นในตัวที่ยิงผมแป๊บหนึ่งเฮ้ยมันมาแล้วครับชุดน้ำเงิน ชุดน้ำเงิน ตัวนี้หรือเปล่า เมื่อกี้มันยิงผม ผมจำได้ว่าชื่อตัว S ขึ้นต้น เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยมันมันย่องมันย่องมันย่องเหรอมันโจรย่องเบาอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้ว <laughs> เฮ้ยมันเห็น เฮ้ยมันเห็นครับทุกคน โอ้เพื่อน หลบไปหลบไปหลบไปจัดการเอง ล้มหนึ่ง ชุบเพื่อนก่อนเฮ้ยมีรถขับผ่าน ขับไปเลยขับไปเลย โหตีมันมา สามตัว สองตัวสามตัว ก็มาดีครับก็มาดีครับล้มหนึ่ง ก็มาดีครับ <laughs> ก็มาดีครับ เหลือกี่ตัว เหลือสองตัวครับผม ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ คนนี้แหละยิงผมเมื่อกี้ ก็มาดีครับ หมดตี้ โอเค มีคนมีคน บนยอดเขาเบอร์เดเอเวอเรสต์ เฮ้ยจะถึงเวลาซอมบี้บุกอีกแล้วอ่ะทุกคนดูดิอ๋อผมรู้แล้วว่ามันจับเวลา เวลาจะได้แบบ มีซอมบี้กลางคืนบ้างกลางวันบ้างหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยมีรถคันเมื่อกี้ที่มันขับไปครับ เฮ้ยเฮ้ยมันยังอยู่ ขึ้นตึกแป๊บนึง เดี๋ยวซอมบี้บุกอีก เดี๋ยวซอมบี้บุกอีก แน่นอน เฮ้ยจะมืดแล้ว มืดแล้ว ได้เวลาซอมบี้ครับผมทุกคน <laughs> เฮ้ยมันมามันมามันมา ผมยิงไม่โดนว่ะ กากจุง ตะโกผมยิงไกลเกินไงมันแบบ มันมันดิดดิด สวยตายไปตัวหนึ่ง ชุดหมอยตายครับ เหลือสองเหลือสอง สวยเพื่อน ลงไปช่วยเพื่อนดีกว่า สวยเหลือตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้มันมาสามตัว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยอยู่ข้างในชุดเขียว ชุดเขียวอยู่ข้างใน หมดตี กินยาไปมึง <laughs> โอเคเฮ้ย เอ่อจะมืดอีกแล้ว มันมาอีกแล้วครับทุกคน และตอนนี้ซอมบี้ ก็กำลังจะมา เฮ้ยซอมบี้อู้ ซอมบี้พิตตี้เฮ้ยเฮ้ยคนดูดิโอ้โหทำไมผมโดนลุมอยู่คนเดียวเลยโอ้โหคนดูดิโอ้โห โอ้โห what เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้นักศึกษาวะ ซอมบี้ยาม what โอ้สวย สี่สิบห้าคิว <laughs> สี่สิบห้าคิวซอมบี้ ขอดูของดิของตก เยอะมากมาย ของร่วงเยอะมาก เฮ้ยซอมบี้มันพ่นพิษได้ด้วยเหรอ แล้วทำไมมันตามผมอยู่คนเดียวเลย เฮ้ยโหดโหดดูดิ อะไรวะ ทำไมซอมบี้มันมี มันมีโล่ด้วยวะงงเอ้าอีอ้วนขึ้นมาอีกแล้ว เอาซอมบี้ซอมบี้ตายเป็นสีเหลืองอีกแล้วครับทุกคนดูดิเมื่อกี้สีแดงอยู่เลย อุ๊ย อ๋อมันแยกแยกกันว่ะอันนี้สีแดงอันนี้สีแดง เฮ้ยทำไมมันลุมผมอยู่คนเดียวเลยฮือ ห้าสิบสี่คิว ตุ่ม สวย <laughs> เหลือกันอยู่สองคนครับผมโอ้โห เฮ้ยเหลืออีกสิบสามคนแล้วเหรอ มีคนโดนซอมบี้หวดเมื่อกี้คนซอมบี้หวดตายคนหนึ่ง ใครไม่รู้ <laughs> อะไรวะเนี่ย ฮุบ ขึ้นมาอีกแล้ว โอ้มันทำไมมันเยอะจังเลย อ้วนระเบิด วัด โอ้มันเยอะมาก โอ้มาอีกแล้วซอมบี้มีโล่วันนี้โอ้โห เอ้า ลูกซองหมด สวย แล้วทำไมผมโดนลุมอยู่คนเดียววะ หรือว่าเพื่อนโดนลุมด้วยแต่ผมไม่เห็น <laughs> เก็บยาก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไม่ไหวแล้ว เช้าแล้วเช้าแล้ว เช้าแล้วเพื่อนเพื่อนจัดการให้ด้วยโอ้โห เฮ้ยมันมีซอมบี้ลูกหมาด้วยว่ะ ซอมบี้อะไรวะทุกคนเมื่อกี้มันคานคานอะ มาเลย ก็มาเลยครับก็มาเลยครับก็มาเลยครับโอ้โห หมดหมด จะหมดยัง จะหมดยังโอ้โหซอมบี้เยอะกว่าคนอีก <laughs> จะร้อยคิวแล้วนั่นเนี่ยยิงแต่ซอมบี้ หมด โหคนดูดิลานสังหารซอมบี้ว่ะ ลานสังหารซอมบี้ทุกคนดูดิ <laughs> ของตกเยอะมาก
Oh my good.
ของตกเยอะมาก แล้วผมจะเก็บ ตะขบไว้ทำไมเนี่ยเยอะแยะมากมาย มีของอะไรเหลือมั้งอะ เมื่อกี้ชุดหมอยนี่ยังไม่ได้ไปดูใช่ปะ มีคนหนึ่งใส่ชุดหมอย นี่ไง นี่ไง โอ้ เฮ้ยเหลือสิบคนแล้วครับ เร็วยังเลย <laughs> เก็บของมั่วนะเนี่ย เก็บของมั่วนะเนี่ย โอเคครับผมไป เอ่อ เข้าวง ลึกๆกันดีกว่า เดี๋ยวซอมบี้มาอีกนะครับ หรือเปล่า น่าจะยังนะ โอเคป่ะครับผม เหลือสิบคน เหลือสี่คนแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เหลือสี่คน สองต่อสองครับผม อีกสองตัวไม่รู้ว่าอยู่ไหน ก่อนจบเกมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่อยากดูต่อนะครับ แบบเร็วๆก็กดไลค์เยอะๆแล้วกัน เฮ้ย มีคนเหรอ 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 สวย เฮ้ย อีกตัวเดียว จบ แชมป์แล้ว แชมป์แล้วครับ <laughs> แชมป์แล้วครับ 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 ลองปาระเบิดดู เผื่อว่ามันอยู่ตรงนี้ ไม่มีว่ะ ทำไมมันแวบแวบ แวบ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  โอเคครับผม ไปดูของ อีกคนนึงอ่ะ ไม่รู้อยู่ไหน อ้าว จบแล้ว <laughs> อ่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิป pubg mobile นะครับ ก็ แค่นี้แล้วกันเนาะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย